ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวรอบเช้า และรอบเที่ยงของมาดามยู วันที่ ห้า กันยายน สองห้าหกเจ็ด แนวทางวันนี้วิ่งรูด หนึ่ง กับ เก้า จอหนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง เน้น หนึ่งสาม หนึ่งแปด เจาะเก้าศูนย์ เก้าสาม เน้น เก้าสอง และ เก้าหก ชุด สาม ตัว เจ็ด หนึ่ง เก้า ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ